สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้ครูเจี๊ยบจะพาเด็กๆมาเรียนในหัวข้อที่ เก้าจุดสิบ นะคะเกี่ยวกับการนำไปใช้นั่นเองเด็กๆเปิดหนังสือนะคะหน้า หกสิบเอ็ด ได้เลยค่ะ นะคะเด็กๆมาดูนะคะในภาพนะคะมีมูลี่หน้าต่างที่มีแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับอะไรนะ อ่าเกี่ยวกับรูปร่างใช่แล้วค่ะมีรูปอะไรบ้างอ่าเด็กๆดูนะคะมีรูปสี่เหลี่ยมกับวงรีนะคะวางสลับกันไปแบบนี้ใช่ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะทีนี้เด็กๆมาดูค่ะมูลี่หน้าต่างมีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำที่มีสี่เหลี่ยมกับวงรีเป็นชุดที่ซ้ำถูกต้องนะคะต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปดูที่หน้า หกสิบสอง ค่ะ ให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพกรอบรูปค่ะที่อยู่ทางด้านหลังห้องนะคะ สังเกต เด็กๆเห็นอะไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆสังเกตเห็น กรอบรูปที่มีขนาดต่างกันใช่ไหมคะในภาพนะคะเป็นการวางกรอบรูป ที่มีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำซึ่งมีกรอบขนาดใหญ่และกรอบขนาดเล็กเป็นชุดที่ซ้ำกันนะคะวางสลับกันแบบนี้กรอบใหญ่กรอบเล็กกรอบใหญ่กรอบเล็กกรอบใหญ่กรอบเล็กแบบนี้นะคะวางต่อกันเรื่อยๆนะคะต่อไปค่ะครูเจี๊ยบจะให้เด็กๆนะคะออกแบบการจัดวางกระถางต้นไม้โดยใช้ความรู้เรื่องแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดค่ะเด็กๆออกแบบได้เลยนะคะกระถางต้นไม้เด็กๆจะมี รูปร่างแบบไหนก็ได้ค่ะสีอะไรก็ได้ค่ะที่สำคัญนะคะขนาดจะต้องแตกต่างกันค่ะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ กระถางต้นไม้ของคุณครู อ่าแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับขนาดค่ะ จะวางกระถางใหญ่ก่อนนะคะตามด้วยกระถางเล็กกระถางใหญ่กระถางเล็กกระถางใหญ่กระถางเล็กนะคะซึ่งในรูปนะคะก็คือแบบรูปซ้ำที่มี กระถางใหญ่และกระถางเล็กเป็นชุดที่ซ้ำนะคะ ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้าที่ หกสิบสอง แล้วนะคะเด็กๆเปิดมาที่หน้า หกสิบสาม นะคะหน้า หกสิบสาม ให้เด็กๆสังเกตเวทีนะคะเวทีการแสดงนะคะให้เด็กๆสังเกต ฉากหลังนะคะ ฉากหลังเวทีนะคะ ว่ามีสีใดบ้าง เด็กๆดูภาพเลยค่ะ มีสีม่วงกับชมพูใช่ไหมคะ อ่า สลับกัน สีม่วง สีชมพู สีม่วง สีชมพู สีม่วง สีชมพูนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆ อ่า คุณครูก็บอกว่าฉากหลังของเวทีมีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำซึ่งมีสีม่วงกับสีชมพูเป็นชุดที่ซ้ำนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ออกแบบโดยการตกแต่งเวทีการแสดงของโรงเรียนโดยใช้ความรู้เรื่อง แบบรูปซ้ำที่เกี่ยว กับสีนั่นเองค่ะ เด็กๆวาดฉากหลังได้เลยค่ะ แล้วเราจะมาใช้ความรู้เกี่ยวกับแบบรูปซ้ำ ในเรื่องสีนะคะ เริ่มเลยค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ คุณครูขออ่าโชว์ เวทีก่อนนะคะ ฉากหลังเวทีก่อน และทีนี้คุณครูจะมาลงสีให้เด็กๆดูค่ะ วันนี้คุณครูขอใช้สีแดงกับขาวนะคะ สีแดงกับขาวนะคะ เด็กๆก็ลงมือทำได้เลยนะคะ สามารถทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้นะคะ ฉากหลังในภาพแรกของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ คุณครูขอใช้สีแดงกับสีขาวนะคะ สลับกัน สีแดงขาว ต่อไปก็ต้องเป็นสีแดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป สีขาวค่ะ ไปก็จะต้องเป็นสีแดงนะคะ ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ฉากหลังเวทีของครูเจี๊ยบก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆ ใช้สีอะไรกันบ้างอย่าลืมทำผลงานแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูรับชมบ้างนะคะ อ่า ต่อไปให้เด็กๆไปที่หน้า หกสิบสี่ นะคะ ไปที่หน้า หกสิบสี่ ให้เด็กๆออกแบบที่คั่นหนังสือค่ะ โดยใช้ความรู้แบบรูปซ้ำของรูปเลขาคณิตนะคะ แล้วก็รูปอื่นๆที่เด็กๆมีความสนใจนะคะ เด็กๆจะเอาเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง สีหรือขนาดนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ ค่ะในหน้า หกสิบสี่ นะคะ มาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆออกแบบที่คั่นหนังสือนะคะ โดยใช้ความรู้เรื่องแบบรูปซ้ำของรูปเลขาคณิตและรูปอื่นๆค่ะ นี่เป็นที่คั่นหนังสือของเรานะคะ ให้เด็กๆออกแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับขนาดสีหรือรูปร่างนะคะ เด็กๆสามารถออกแบบที่คั่นหนังสือให้เรานะคะ เด็กๆสามารถออกแบบที่คั่นหนังสือได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อเด็กๆออกแบบเสร็จแล้ว ให้เขียนว่าชุดที่ซ้ำในแบบรูปนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เริ่มเลยค่ะ ครูเจี๊ยบออกแบบที่คั่นหนังสือเสร็จแล้วนะคะ แบบรูปซ้ำที่ครูเจี๊ยบใช้ในวันนี้ก็คือ รูปหัวใจกับดอกไม้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำ ตรวจสอบความเข้าใจเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบ ค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบ นะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบจะให้เด็กๆทำภารกิจเพียงหนึ่งหน้าเท่านั้น คือหน้า สี่สิบ ให้เด็กๆออกแบบป้ายนิเทศโดยใช้ความรู้นะคะ ที่เราได้เรียนมา แบบรูปที่เกี่ยวกับรูปร่างขนาดและสีนะคะ ลงไปในป้ายนิเทศนะคะ อ่า อย่างตัวอย่างของครูเจี๊ยบนะคะ ครูเจี๊ยบใช้ รูปหัวใจกับดอกไม้นะคะ เป็นชุดซ้ำในกรอบป้ายนิเทศนะคะ เด็กสามารถออกแบบได้เลยค่ะว่าเด็กๆชอบ แบบรูปซ้ำเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็สามารถทำผลงานของตัวเองได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งงานมาที่ระบบ School Bright เหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทที่สิบนะคะ บ๊ายบายค่ะ